เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมD-ROYSER นะฮะ กลับมาอีกครั้งกับเกม One Piece Bounty Rush นะ ก็ทิ้งไม่ลงจริงๆ เคยลองเลิกเล่นแล้วนะ แต่ว่าพอไปดูการ์ตูนปุ๊บเอาอีกแล้ว อยู่ดีๆมีไฟครับลุกขึ้นมาเล่นต่อ ก็เลย ตอนนี้ก็ได้นามิเวล100พอดีนะ ก็มาจัดกันหน่อย ก็เดี๋ยวมาแวะมาดูรายละเอียดคร่าวๆของนามินะฮะ เหรียญผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้ฮะ เหรียญของนามิเองไม่มีใส่เลยครับ ครั้นจะใส่ไอ้ตัวแรก3ตัวก็ไม่มีเหรียญเลย เหรียญสำหรับนามิเลยไม่มีจริงๆฮะ ถ้าใครมีเหรียญแนะนำก็แนะนำผมได้นะ นามิเวล100ครับ พลังชีวิตประมาณ 8,000 8,200 พลังโจมตี 2,300 ครับ พลังป้องกัน 1,980 แล้วก็มี critical นิดหน่อยนะ ตัวนี้มีดียังไง คือผมอัพ skill มันสุดแล้วผมก็ขี่ปล่อยซุดให้มันวิ่งไปแบบบังคับซุดได้ มันค่อนข้างที่จะ สนุกมากเลยฮะสำหรับการเล่นตัวนี้นะ ก็ท่าซุดนี่ก็เป็นท่าโจมตีสายฟ้าระดับกลางๆออกไปแนวไกลมาก ถ้าเราบังคับซุดได้นะ มันก็จะเพิ่มพลังหลายอย่างเลย อันนี้ก็จะทำให้ศัตรูช็อตนะฮะ แล้วระหว่างที่เราปล่อยซุดนะฮะ เราจะได้รับ ไม่เสียการทรงตัวด้วยนะฮะ เพื่อให้เราปล่อยซุดได้แบบเต็มที่นะ แต่เมื่อซุดหมด เราก็จะกลับมาติดสถานะตามปกตินะฮะ ก็อันนี้ก็มี skill พลังโจมตี73 นะ อัตราติดช็อตยาว 100% ครับ แล้วก็ระยะเวลาของผลไฟช็อตอีกบอก 6 วินาที ความเสียหายไฟช็อต skill โจมตี 132 โจมตี ต่อเนื่องสูงสุด 3 skill พลังโจมตี 73 cooldown 29 cooldown ค่อนข้าง เยอะนิดนึง แต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงที่มันโจมตีได้ไกลโคตรๆนะ คือมันถ้าเราปล่อย skill อ่ะมันจะอยู่ข้างหน้าเราประมาณกลางๆ ไม่ไกลมาก แต่ว่าถ้าเราบังคับหรือว่าเรากดค้างฮะ มันจะปล่อยซุดพุ่งออกไปได้ไกลมากๆเลยฮะ ไกลจริงๆ จากธงเราถึงธงตรงข้ามเลยนะ ถ้ามันเป็นทางตรงนะ เกือบถึงฮะ ประมาณเกือบถึง ไกลมากฮะสำหรับท่านี้นะ เรามีประโยชน์ตรงติดช็อตนี่แหละ ก็เดี๋ยวไปดู skill ต่อไป skill ต่อไปเป็นThunder Tempo skill ที่2 skill นี้เน้นแรงครับ แรงจัดเลย การโจมตีอยู่ในระยะไกล ไกลมากครับ ติดช็อต ทะลุสิ่งกีดขวางด้วยครับ แล้วก็ จะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวด้วยนะฮะ ชั่วครู่ในตอนใช้ skill นะ อันนี้ก็มีดีตรงแรง แรงตรงที่โจมตี skill ไม่สนป้องกันฮะ โจมตีไม่สนป้องกันทะลุสิ่งกีดขวาง ทำให้เกิดไฟช็อตนะฮะ แล้วก็ระยะเวลาของไฟช็อตยาว 6 วิ อันนี้ก็ดีจริง cooldown 39 วินะฮะ คือถ้าที่ลองเล่น Legend นะฮะ จะมีดีๆไม่กี่ตัวนะ ผมก็ไปจับตัวนี้มาแล้วก็แบบ โอ้โหดจริงว่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอื่นๆนะฮะ คุณสมบัติตัวละครนะฮะทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะล่องหน 5 วิเมื่อหลบพ้นนะฮะ เมื่อหลบพ้นล่องหนไปเลย 5 วิ เอาจริงๆ ไอ้บังคับซูดได้นี่ก็โหดแล้วนะ ถ้า 2 ก็ตีไม่สนป้องกันด้วย ความเร็วเพิ่ม 20%เมื่ออยู่ในสถานะล่องหนฮะ เมื่อโดนทำ KO จะไม่ตายนะฮะ แต่ว่า skill นี้จะมีผล เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 30% นะฮะ นั่นก็คือพลังชีวิตเราจะเหลือ 1 ซึ่งเราจะไม่ตาย จังหวะนั้นถ้าหลบพ้นด้วยก็คือหนีรอดเลยฮะ คุณสมบัติที่ 1 ครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15% เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 75% แล้วก็จะ reset เมื่อถูก KO นะฮะ และ พลัง ฟื้นฟูชีวิต ฟื้นฟูพลังชีวิต 15% เมื่อทำให้ศัตรูติดช็อตนะฮะ ลดความเสียหายที่ได้รับถึง 30% นะครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีของ Attacker 20% เมื่อเรามีพลังชีวิตมากกว่า 70% ยกเลิกสถานะผิดปกติครับ แล้วก็ เมื่อคุณสมบัตินี้ทำงานนะฮะสถานะผิดปกติที่ได้รับจากศัตรูจะไร้ผลนะ ยกเว้นสถานะไร้เทียมทาน ย่นเวลา cooldown skill 2 5%เมื่อเราไปงัดกับ Attacker นะฮะ ย่นเวลา cooldown การหลบหลีกเร็วขึ้น 50% นะ 50% นี่คือเท่าตัวนะฮะ เยอะมากเลย ไม่ใช่เท่าตัวเลยครึ่งหนึ่งนะเยอะมากเลย และ boost คุณสมบัตินะครับ ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 50% เดี๋ยวมาดู tag กัน ว่ามีอะไรบ้างนะ Attacker กลุ่มหมวกฟางแล้วก็โลกใหม่นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปใส่เดียวเลยดีกว่า ว่าตัวนี้จะเล่นเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปงัดกัน อันนี้ก็ยังอัพไม่ได้สุดนะฮะ มีแค่เวล100แล้วก็อัพ boost ไปประมาณ 20 กว่า ไป League Battle ลุย สำหรับเกมนี้ผมยังไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมายสักเท่าไหร่นะ แต่ผมก็คือไปหาความรู้มาได้ในระดับหนึ่งละ ยังไงใครมีอะไรดีๆ ที่จะแนะนำผมก็สามารถแนะนำได้เลยนะครับ ผมเปิดรับข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ โอเค นามิแชงครับ แล้วก็มือฝาของแชงลูฟี่นิกะ ฝั่งนู้นเลรี่ นิกะ2แล้วก็ โซโร1ฝั่งนู้นตึงอยู่นะ <coughs> ไป แต่จริงๆเราดูแค่ตัวไม่ได้นะ ไปเลยนามิ เดี๋ยวจะใส่ ซูทให้ดูฮะ จริงๆตัวนี้มันตัวเก่านะ หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือว่ามีแล้ว แล้วก็หลายคนอาจจะ ลองเล่นมาแล้วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บช็อต3ฮะ นิกะน่าจะไม่ช็อตฮะ แต่ไอ้2ตัวที่เหลือน่าจะช็อต เจอโซโลปึ๊บ โซโลยืนนิ่งแบบนี้ ไม่เจอใครเลย บังคับยากนะฮะ ค่อนข้างที่จะบังคับยากนิดนึงสำหรับไอ้เจ้าซูดนะ ยืนดูเชิงครับ ดูเชิงแบบเติมเกตเอ้ย โอ้โห <coughs> มาไม่เห็นเลย มีฮอก เอ้า จะไหวไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โห โดนฟัน โดน skill ก่อน นี่นะ เก็บ มีฮอกไปหนึ่ง อ๋อ บิ๊กมัม บิ๊กมัมเก็บคิงฮะ จะไหวไหม จะไหวไหม อย่าไปยืนมั่วไอ้ตัวในดงนั้น ไม่ค่อยจะ work ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จอีกหนึ่ง ปึ๊บ ไป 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 <coughs> ชอบจริงๆฮะ เพราะว่ามันบังคับสูตรได้ แล้วก็ มันตีได้ไกล ในระดับหนึ่งเลยนะ แจกช็อตตลอดทางด้วยฮะ ใครโดนคือติดช็อตนะ ยกเว้นตัวที่มีกันช็อตนะฮะ หรือว่ากันสถานะ ตัวนี้สีแดง ทำเหมือนจะโจมตีนิกะดีนะ แต่ว่าไม่ใช่เลยฮะ นิกะไม่ติดช็อตครับ หลักๆข้อดีของนามิเลยคือ skill ช็อต นะฮะ แล้วก็การออก skill ทั้งท่า2แล้วก็ ท่า1นี่แหละ มันดีจัดอะ ท่า1ก็บังคับ ท่า2ก็แบบแรงทะลุเกาะนะ 4 3 2 1 ทันไหม โอ้โห ดึงธงวินาทีสุดท้ายฮะสำหรับนามิ นามิบุก ก็ดึงธง4ฆ่า4ครับ อ้าวนิกะบอกเลลี่ฆ่าไปบวกเลย มาแมตช์ที่2ผมเอานิกะไปด้วยนะ แต่ไม่ได้เอานิกะมารีวิวเลย <laughs> เอาแต่นามิครับ พอดีผมชอบวงแขนนั่นเรียวขาว ขาวเนียน โซโร นิกะ แล้วก็ ลอฮะ โอนิกะ3คิสลอ1ตึงจัดเลยอ่ะ เราจะชนะไหมเนี่ย แต่เรามีโซโลนะ เป็นไงฮะ หมัดแดงดึงธงแรก <laughs> เคยเห็นไหม พวกวิ่งไปไม่มีใครดึงธงเลยนะเมื่อกี้ วิ่งผ่านไปเลย เห็นไหมข้อดีของ skill หนึ่ง แจกสถานะเลย ปึ๊บติดช็อต ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตีธรรมดาแรงด้วยนะตัวเนี้ย ตีธรรมดาแรงด้วยครับ ต้องหาจังหวะหลบดีๆ หลบก่อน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  ใครตายวะนะนี่กะฝั่งเราเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบนิกะดีๆ หลบนิกะดีๆ อุ้ย อุ้ย เผลอตีไปแล้วตอนที่เขาตั้งการ์ดนะอันนี้ก็เรียบร้อย ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นนะเพราะมันเสียเวลาอุ้ยอันนี้มันรูมของรอหรือเปล่าเนี่ย รูมของรอเป็นวงกลมถึงขนาดส่งผลมายังพื้นด้านล่างเลยเหรอ เอ้ยเนี่ยข้อเสียคือเจอนิกะฮะชนะสีก็จริงแต่ว่าตัวไม่ชนะนะ นิกะกันช็อตฮะ นิกะมีโอกาสโดน damage เราแต่ว่าไม่โดนช็อตฮะ <coughs> ตั้งหลักก่อนตั้งหลักถอยมาตั้งหลักก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่อึ๊บ เอาเรื่อง โซโลมาพอดี นี่ จัดไปเก็บหนึ่งอ้าวโซโลเก็บไอเวน เมื่อกี้ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับ เอานี้กลับมาปิดท้ายหน่อย1 นาทีสุดท้าย ปึ๊บ ถึงธง ปึ๊บ รอดไป ปึ๊บ ไปไหนแล้ววะ อันนี้ไง เอาไป เก็บนิกะได้30 วิสุดท้ายครับ เติมธงให้มัน ขึ้นนิดนึง10 วินาทีสุดท้ายฮะ ปึ๊บ ทีเดียวหงายครับสำหรับคิงตัวนี้น่าจะเปาะน่าดู โอเคเรียบร้อยครับ2แมตช์ สวยๆแต่โดยรวมแล้วเพราะว่าเรามีนิกะด้วยแหละ เดี๋ยวไปเล่นใน100 Survival ดีกว่ามันจะได้ เห็นแบบชัดๆนะฮะ ปั๊บปึ๊บนะฮะ สุดเป็นได้ไปไหนเนี่ยเอ้ยมันไปไหนวะอ๋อมันอยู่ตรงเรานี่เอง โอ้ย ไม่ได้ตั้งใจ อย่าทำค่อย นะฮะ skill 2คือแรงจัดๆเลย ไอ้ skill บังคับซูทก็สนุกมากครับ นะ ตีปกติก็แรงมากๆด้วยนะ อ๋อฮะ skill 2คือมัน ไม่สนเกราะป้องกันครับ skill บังคับซูทก็คือดี ฮะ เก็บงานเก็บงาน ไปตีปกติคือแรงมากอ่ะชอบมากเลยปึ๊บ แล้วก็ไม่ได้ตีใกล้นะมันตีแบบยืดไปอีกหน่อยจะกลางก็ไม่กลางอะประมาณนั้นนะ ปึ๊บ ท่า2ไกลจัด แถมท่า1ยังบังคับได้ วงแขนก็เรียวขาวดีจริงๆ
トルネードテンポライ
แต่ผมยังหลบใครไม่ค่อยพ้นไงโอกาสหลบอะมันแบบต้องฉิวเฉียดเนาะถ้าหลบแล้วมันจะหายตัวแต่ว่าก็เลยยังไม่มีจังหวะที่จะหลบให้ดูเนาะ skill รีเร็วจัด อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆแนะนำเหรียญให้ผมหน่อยนะเพราะว่า เอาจริงๆผมไปดูเซตเหรียญจากช่อง YouTube ช่องอื่นอะ ผมไม่มีเหรียญพวกนั้นเลยฮะ ไม่มีตัวที่จะมาทำเหรียญพวกนั้นเลยสักเหรียญเดียวนะ ก็มีเหรียญไอ้เจ้ากระบองซูทกระบองอันนั้นอันนึงกระบองที่ว่ามันติดช็อตอะ แค่นั้นอันเดียว มีอันเดียวด้วยนะไม่ได้มีหลายอันถ้ามีหลายอันก็ว่าจะใส่ซ้ำกันอยู่แต่นี้มันดันมีอันเดียวนะ ก็เลยแบบไม่มีเลย ปึ๊บปึ๊บ84คนแล้วฮะแป๊บเดียว เจอกับเอเนล เราจะไม่ใส่ skill ใส่เอเนล ปุ๊บ เรียบร้อย โมเลียคือด้องไปแล้วเหรอโมเลียตายตอนไหนเนี่ย ปึ๊บ ช็อต ช็อตนี่เอาช็อตไปกินเอาช็อตไปกิน มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาให้พี่ตีซะดีๆนี่ เอาไปกินเรียบร้อยครับ100 survival ง่ายๆนะครับปล่อย auto ก็ผ่านนะ ก็ตึงจัดสำหรับนามินะก็ผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะเดี๋ยววันหลังมีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวเอามาลงอีกนะฮะ ก็วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสำหรับคลิป One Piece Bounty Rush นะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ